สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็สบายดีเด้อสวัสดีเด้อเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับแม่น้องปามี่คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่น้องปามี่มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาบ้านโนนยางเนาะ มาหาน้องอีกคนหนึ่งแต่แม่น้องปามี่ก็ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเข้าไปโอบไปลมกับน้องเพิ่นเลยเนาะ ว่าเพิ่นอยู่จั่งใดกินจั่งใดเนาะ เพิ่นเปิดใจได้จักมื้อประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่น้องปามี่กดติดตามแหน่เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แม่น้องปามี่แหน่เด้อเนาะ เพื่อว่าให้แม่น้องปามี่ได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเค เข้าไปโอบลมกับน้องเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
หาเงินใช้หนี้ก่อน
โดย เอ้า คำว่าลงไปแล้วสมมุติว่าตอนนี้ก็เป็นแบบว่าคือทางเจ้านี่เปิดใจเนาะ
โดย
อ๋อ คือสิว่าเปิดใจแล้วบัดสมมุติว่าคนแบบว่าอยากโอ้อยากลมกับเจ้าแล้วซุมข้อยสิไปหาเจ้าอยู่ไสบัด
ติดต่อก็ได้ติดต่อโอนสายมาก็ได้นะ
อ๋ออ๋อ ติดต่อบ่ โดยโอ้มีทางช่องติดต่อให้อีกเนาะ
ติดต่อก็ได้ โดยเฟซ LINE เพราะว่าหลิ้นตลอดอยู่แล้วหั้นนะ
อืม อ๋อ ทางเจ้าเล่นเฟซเล่น LINE นำเนาะ
โดย
โดย โดย โดย
อ๋อเพิ่นยังสิไปไทยอีกเนาะ
ไป
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังน้ออยู่ไทยนี่
ขายของแบบอาหารตามสั่งพวกจั่งซี้นะของนุ่งของดื่มแบบซี้นะ
เป็นร้านอาหารเนาะ
เป็นร้านอาหารแต่บ่ใหญ่ดอกแบบอยู่กันแบบครอบครัวนะเอื้อยน้องจั่งซี้นะ
โดย
โดย โดย
เพิ่นให้เงินเดือนสูงอยู่บ่เนาะ
โอ้แต่มื้อละ450
450โดย
450ต้องค่าห้องอีกแล้วบัดนี้
อ๋อเช่าห้องอยู่
อ๋อ เราต้องเช่าห้องเช่าหยังเนาะ
แม่นเช่าห้องต่อเดือนสิ้นเดือนมาเราก็ต้องไปต่อพาสปอร์ตถ้าเราบ่ได้มาพี้หั้นนะเราก็ต้อง
โดยโดย
โดย
ไปต่ออยู่พู้นนะแต่คือมาจั่งซี้แล้วนี่มาบัดอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์บัดบ่อยากเมือแล้วบัดนี้เห็นเรือนแล้วแบบมันบ่มีไผอยู่อะเนาะ
แม่น
ก็เลยอยากอยู่เรือนก่อน
ก็เลยอยากอยู่อะ
โอ
บาง้ทีก็มีคนถามเข้ามาเฮิงบ่ได้เจ้าสิลงว่าฟังเบิ่งนี่แหละว่ายังให้คำตอบบ่ได้
โดยโดย โดยบ่เป็นหยังสาวน้อยเนาะ ก็คันว่าเรามาเห็นเรือนเห็นชานเราแล้ว มันก็บ่มีผู้อยู่เนาะ
แม่น
เราก็ปักหลักอยู่นำบ้านเรานี่แหละ
โดย
หาลูกหาผัวหรือว่าหาครอบครัวสร้างครอบครัวใหม่เอื้อยสาวเอ้ยเนาะ
เรือนก็หลังบัก
โดย
โดยเรือนก็หลังใหญ่หลังเตเด้อพี่น้อง
ใหญ่เนาะ
อันนี้เป็นเรือนของเจ้าเองแม่นบ่
โดย
แม่นเรือนพ่อเรือนแม่เฮ็ดไว้ให้
โดยโดย
เพราะว่าลูก หล้าหั้นนะเพราะว่าคนอื่นเขาก็ที่แรกเอื้อยก็สิมาขอปลูกอยู่นี้ก็เลยว่าบ่บ่บ่ไว้ทำบ่อนจอดรถว่า
อืม อือๆๆโดยโดย <laughs> อ่า
ผมมาปลูกอยู่บ้านเกิดพู้น
อันนี้นั่นแบบเจ้านี่เป็นลูกสาวหล้าบ่
เรือนหลังบักใหญ่ แม่นตามเพิ่นมาตั้งแต่น้อยๆอยู่นำเพิ่นตั้งแต่
ลูกสาวหล้าของแม่เนาะ
อ๋อ
น้อยๆบัดคนอื่นผัดโดนๆมาแป๊บๆเขาก็บ่ได้ผูกพันหั้นนะ
เออ โดย
แบบ
โดย โดยโดย
ตอนเพิ่นสิเสียเพิ่นก็เคยเว้าว่าอิหยังเกาะคนอื่นน่ะบ่ให้มาแต่ให้มาผู้นี้ผู้เดียว
โอ้ ให้ทางสาวน้อยเป็นคนมาเนาะ
โดย
แม่น
โดย โดย
ขออนุญาตถามเนาะ เมื่อกี้นี้เห็นเจ้าเว้าว่าเป็นหนี้เป็นสินมาเฮ็ดร้านนี่เบิดแล้วบ่หรือว่าจั่งใด
โดย ยังบ่เบิดนี่แหละจังว่าสิหาลูกหาเงินให้แม่สิ
ยังบ่เบิด โดย
อ๋อ ยังบ่ทันได้เบิดหนี้อยู่
อืม
อืม
เพราะว่า
นี่มาลงทุนหยังซะ
นี่ลงทุนซื้อเครื่องซื้อของอุปกรณ์เข้าร้านนี่แหละ
อันเครื่องในห้างยังมีอยู่บ่
ก็มีก็แบบบ่แบบคือแบบเป็นพวก ลงทุนใหม่เบิดเนาะแรกๆหั้นนะพวกโต๊ะพวกตั่งพวกอันตู้ยงตู้เย็นนี่นะของใช้
โดย โดย แม่นๆ
แต่ตอนนี้น่ะทั้งตอนนี้น่ะเครื่องนี่ยังบ่ทันซื้อเข้า
ของทางแก๊ส ยังบ่ได้ซื้อข้าวเพราะว่าหยุดเลยมันบ่มีผู้ใดอยู่เลยหยุด หาทุนก่อนหั้นนะ
อืม โดยโดยโดย
เสียงรถดังแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs>
เออ อ
<laughs> เมื่อวานเพิ่
อยู่แคม
า
นถ่ายข้างหน้าตอนหัวค่ำแฮ่งรถหลาย
ทาง
โดยเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงว่ามีงานเนาะ
โดย ก็ขอโทษขออภัยเนาะ
ใช่ได้อยู่บ้านกันเนาะ
เสียงดังกะ
โดย
เดี๋ยวจะได้งานแต่งงานดองเขาคงจะหมู่คู่นะโอ้ยเนาะ
อา
โดย
โดยอ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือสรุปได้คือทางเอื้อยนี่ก็เป็นแม่ฮ้างเนาะ
บ่หวาดบ่ไหวใส่ซองอะนะ
โดยเคยมีลูกคนหนึ่งเนาะ
โดย
โดยตอนนี้เอื้อยเพิ่นก็ได้ปะหย่ากับทาง ผู้เก่าแล้วว่าซั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเราก็สรุปได้ก็คือทาง เอื้อยเพิ่นนี่หรือว่าสาวนางเนาะเพิ่นก็มีครอบครัวแล้วก็ตอนนี้เพิ่นก็อยากสร้างครอบครัวใหม่แม่นบ่สาว
สาวน้อยบ่แม่นสาวนางโดย
โดยสาวน้อยเนาะเออลืมให้พี่น้องสาวน้อย
โดยโดย
สาวไลก็ว่าผิดเนาะ โดยโดยวันนี้ก็เปิดใจมาแล้วจักหลนแล้วบ่
ตั้งแต่วันที่28แต่ก็มีคนมาสัมภาษณ์ตลอดอยู่แล้วก็เมื่อวานก็มา
อืม อื
เมื่อวันก่อนก็เมื่อวันที่1ก็อ้ายคนที่เป็นครูอาจารย์บอกอิหยังเพิ่นไปบ้านพีเพิ่นก็มาสัมภาษณ์
ม อ๋อโดยโดยแล้วเปิดใจมานี่เป็นจั่งใดเจอคนที่ถูกใจแล้วบ่หรือว่ายังบ่มี
อืม
ส่วนมากยังแบบว่าแบบเขาก็บ่กล้าเนาะคือว่าแหละเนาะแบบ
ยังบ่
แม่น
เขาก็เคยแบบว่าผิดหวังมาจากสาวลาวอิหยังประมาณเนี้ยนะ
อ๋อ อ๋อ
แต่บางทีเขาบางคนก็ถามว่าหามาได้ไสอีกเด้นะ
โดย
<laughs> อาจจะแบบเออคือจักสิไปหาไผเด้คนที่จริงใจจริงจังจั่งซี้บ่
แม่นก็เหมือนเราแหละบางทีเราก็
อื ม
แบบสิโอ้สิลมกับเขาก็จักสิลมแบบใดเพราะว่าเราก็ยังบ่รู้ว่าเขาเป็นจั่งใดนิสัยเขาเป็นจั่งใดหั้นนะ
โดย
แต่ถามว่าไผแชตมาก็ตอบได้ถามได้อยู่
อืมฮัก
คุยได้อยู่
โดยหากคำสิเว้าแบบเรื่องเข้าใจกันนี่มันก็ต้องขึ้นกับสองคนคุยกันน่ะเนาะ
แต่จริงๆอะ แม่นต้องใช้เวลา
เราก็ค่อยเรียนรู้กันไปเนาะโอ้ลมกันไปเรื่อยๆสิได้รู้นิสัยใจคอกันประมาณ
<coughs> แม่น โดย
โดยโดย
นี้เนาะ
บางทีเขามาเอ้าขอเป็นแฟนได้ไหมฮะ <laughs> ยังบ่รู้เลยว่าสิเป็นจั่ง
<laughs>
คือมาเป็นไวแท้ติ
ใดหน้าตายังบ่เห็นหั้นนะแค่ตอบแชตซื่อๆนะ
โดย เราก็ต้องคุยกันเบิ่งหรือว่าโอ้ลมกันไปก่อนเนาะสาวเนาะ
โดยแม่น
โดยส่วนหลายคนที่ตอบแชตจะมาเป็นคนทางใดสาว
คนทางฝั่งพู้นหลายกว่าบางทีก็อยู่อเมริกาบ้างจั่งซี้นะก็อายุ40
อืม
50 60 ก็มี
อืม โดย
62ก็มีจั่งซี้นะ
โดย
โดย อ๋อ
เพิ่นก็
แล้วสมมุติว่าคนอายุส่ำนั้นน่ะอยากคบหากับเจ้านี่คบได้บ่ส่ำนั้น
แบบใดอายุ
อายุแน่นะ
60มาบ่หรือว่า
โดยโดยโดย
มันก็ต้องเบิ่งก่อนหั้นนะว่าแบบบ่แม่นว่าเบิ่งในฐานะใดแบบเบิ่งคือแบบบางทีก็เนาะอายุหลายแต่ว่ารูปร่างยังคือเด็กยัง
หน้าตาดีว่าซั่นนะ
บ่เฒ่าหั้นนะ
อ๋
แม่น
เพราะว่าอีกอย่างเราก็
อ
คนกลางๆหั้นนะเราก็อยากแบบ ช่วยเหลือได้อะเนาะ
โดยโดย
โดย
แบบว่าเอามาก็บ่ถ้าเกิดว่า เขินก็บ่ไหวหั้นนะ
<laughs> โดยโดย
ถ้าเว้าถึงว่าถ้าอายุหลายก็อยากเบิ่งโต
อืม
แม่น พอเบิ่งแบบโอ้ลม
อยาก โอ้ลมประมาณนี้ซะก่อนสิตัดสินใจประมาณนี้เนาะ
ได้ แม่น แล้วเพิ่นสิพร้อมสิเบิ่งแยงเราบ่
อืม
อยู่นำเราได้บ่จั่งซี้หั้นนะ
แต่ถ้าเว้าถึงว่าหนุ่มอยู่ต่างประเทศนี่อายุ50-60เพิ่นก็บ่อยากเฒ่าปานใดว่าซั้นซะ
60 กว่าขึ้นไป ก็บ่อยากเฒ่าถ้าเพิ่นว่า
ถือว่าพอเบิ่งเนาะ
แม่น
โดย
เพราะว่าบางทีเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ คนแบบอยู่สบายหั้นนะ
โดย ถ้ามาเปรียบเทียบอยู่บ้านเรานี่เนาะ
แม่นบ้านเรา30-40พู้นน่ะ
ไปแรงเฒ่าแรงว่าซั้นซะ
เฒ่าแล้ว
โดย
คนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
แม่น บ้านนอกบ้านนาเรา
เฮาบัดคนชาวไร่ชาวนาเนาะ
แม่น
อืมก็ถือว่าส่ำนั้นก็โอ้ลมกันเบิ่งก่อนเนาะสาวเนาะ
แม่น
เพราะว่าเราก็บ่แม่นว่าสิเห็นปุ๊บแล้วสิตัดสินใจภายในมื้อเดียวก็บ่แม่นเนาะ
แม่นสิ โดยก็ต้องใช้เวลาเนาะ คือว่าแหละคู่ชีวิตเดะ
โดยโดย คู่ชีวิต <laughs>
บางคนก็บอกโอ้ ลงทุนลงแรงไปแล้ว บัดสุดท้ายมาก็เลิกรากันไปเปล่าๆ เสียดายเงินแบบซี้นะ คันแม่นคบกันแล้วหั้นนะจั่งซี้นะ
อื มโดยโดย
ย้านแต่ว่าทางเราบ่จริงจัง แต่บางทีคบกันไปแล้วมันก็ไปกันบ่ได้ก็มีเนาะ คนเราแม่นบ่
แม่น แม่น
เรายังบ่เคย
อันนี้ก็บ่แม่นว่าสิว่าย้านแต่เราเนาะเราก็ย้านทางเพิ่นคือกันแม่นบ่ <laughs> โดยโดยเออแบบ
แม่น ย้านคือกัน เอามาบ่มีความสุขก็บ่อยากได้เดะเนาะ
อืม โดยเราก็อยากมีความสุขหาความสุขจากตัวเองเนาะ
แม่น
โดยโดยพ่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็เว้าถูกอยู่เด้อพ่อพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าสิคบหากันแล้วสิจะให้ย้านแต่สาวลาวหลอกเนาะเราก็ย้านทั้งหนุ่มไทยดอกเราคือกันแม่นบ่
แม่น
ว่าเรายังบ่ทันได้รู้จักกัน
คนแบบ บางคนแบบบ่มีลูกมีเมีย แต่พอมาแล้วลูกเมียอยู่เรือนก็มีหั้นนะ
อืมที่ก็แอบเมียมาคุยหยังน่ะเนาะ
เออ
โดยโดยให้พี่น้องเอ้ย อืม ทางเจ้ามาคุยมาลมแบบซี้น่ะเป็นจั่งใดนี่น่ะกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ โดยอ่ะพี่น้องเอ้ยคือทางเจ้าได้สากลแบบรอบตัวหยังอยู่ผู้เดียวซี้ก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
เคยน้องบ่หรือจั่งใด
พระเจ้านะตัวเจ้า
อ๋อ อันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดนาก็ปล่อยให้เขาเช่ามาก็2 ปีแล้ว
อ๋อ โน
บ่ได้เฮ็ด เฮ็ดบ่ไหว
โดยใกล้ย่างก็บ่มีผู้พาเฮ็ดพาทำเนาะ
แม่น ถ้ามีทุนมีฮอนก็เปิดร้านขายอยู่บ้านก็อยู่ได้แล้วหั้นนะ
โดย
แต่ว่าของเครื่องอุปกรณ์เราก็มีเบิดแล้วหั้นนะ
อืม
แต่มันติดตรงที่ว่าเราเป็นหนี้เป็นสินหั้นนะ
อืม
ก็ต้องกลับไปหาเงินใช้เพิ่น
สมมุติว่าเนาะ สมมุติว่ามีหนุ่มอยากมาลงทุนลงรอนให้เจ้า เจ้า คิดอยู่บ่ คิดว่าอยากรับเพิ่นอยู่บ่
ก็อยากรับอยู่เดะล่ะ ถ้ามีโอกาสเนาะ
สมมุติว่าเนาะ
แม่น
โดย
เพราะ
อ้าว
โอกาสเข้า
ว่ามีเนาะ
FC ก็เนาะ
มาแล้ว แม่นแม่น
ถ้าคิดว่าอยากคบหาหรือว่าลงทุนลงรอนให้เพิ่นก็
เราโอ้ลมหรือว่าทักมาถาม
โอ้ลมกับเพิ่นได้ประมาณนี้เนาะ
มาถามได้ ก็คุยกันไปได้ก็แล้วแต่คนแบบ
โดย โดย
อันนี้หั้นนะ
มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วก็ตัวเพิ่นคุยกันนั่นแหละเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
โดย เพราะว่าเราก็ยังบ่ทันได้ทำความรู้จักกันกับเพิ่นสิให้ไปตัดสินใจ <laughs> มันก็ยังบ่แม่นแนวอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้มันก็ก่อนสิมาโอ้มาลมหรือว่าสิ ลงทุนลงฮอนเนาะสาวเนาะมันก็เราก็กับเพิ่นก็ต้องได้คุยกัน ว่าเฮานี่เพิ่นลงทุนลงทุนให้แล้วนี่เฮาสิตกลงตรงใจเอากับเพิ่นบ่สิเอาเพิ่นมาเป็นลูกเป็นผัวบ่เนาะมันก็ต้องได้คุยกันอีกขั้นหนึ่งเด้
โดย
โดยต้องโอ้ลมก่อน
<laughs> โดยต้องโอ้ลมกันต่ออีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
บ่แม่นว่าสิเพิ่นลงทุนลงทุนให้เฮาแล้วให้เฮาไปเอาเพิ่นโลดนี่มันก็บ่แม่นอีกเนาะ
อือฮึ
โดยมันต้องคุยกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้หั้นแหละคู่ชีวิตเนาะ
อืมแม่นๆ
บ่แม่นคือในละครเลยเนาะ
<laughs> โดย
เรื่องจริงยิ่งกว่าในละครเลย
โอ้โฮ
อืมอันนี้ชีวิตจริงแน่เนาะในชีวิตจริงเรื่องจริงเนาะ
ยิ่งมาได้ ชีวิตจริงถ้าอยากเลือกอีกก็แค่แบบขอให้ดีกว่าเก่าแน่เนาะเพราะว่าที่ผ่านมามันก็คือว่าแหละเนาะ
โดย โดย ที่ผ่านมาเป็นจั่งใดซะ
ที่ผ่านมาเนาะมันก็เบิ่งคือสิลงเอยได้ดีแต่บางทีมันก็ชีวิตครอบครัวเนาะ
แม่นต้องมี
อืม
เลิกรากันก็ต้องมีอะบ่มี
มีแบบทะเลาะเบาะแว้งกันเนาะ
ทะเลาะเบาะแว้งบ่เข้าใจกัน
ความเข้าใจแม่นๆ
โดยอื
แต่มันบางทีก็ระหวาดระแวงเกินก็บ่ไหวหั้นนะ
ม โดยโดย
บางทีแบบว่าเราอยู่ก็มันแบบอุ๊ยเป็นทุกข์หั้นนะ
แบบอยู่ก็คือบ่เป็นตัวของตัวเองจั่งซี้เนาะแบบคิดระแวงตลอด
แม่นนะ แม่น
โดยอ๋อ
ถึงเอามาอยู่เรือนอยู่ซานก็แม่นเราอยากได้ให้เป็นครอบครัวเป็นแบบเป็นที่พึ่งพาเราหั้นนะช่วยเหลือเราแบบผู้ใหญ่คนหนึ่งซะจั่งซี้นะ
อื ม โดยโดย
ในเรือนในซานหั้นนะพอเอามาแล้วโอ๊ยเขาเบิ่งแล้วไปบ่รอดก็
อา <laughs>
ยอมโสดดีกว่า
ก็อยู่โสดไปก่อนเนาะถ้าอยู่ไปกันบ่รอดเนาะ
เออ แม่นๆ
โดย สมมุติว่าคนแบบ อยู่นำเจ้าหรือว่าคบหากับเจ้านี่เพิ่นเลี้ยงครอบครัวเราได้หรือว่าพาสร้างพาหาได้ซะ
อืมฮะ
ถ้าสมมุติว่าคนที่หามาคบเจ้านี่เพิ่นพาสร้างพาหาหรือว่าดูแลครอบครัวจั่งซี้นะ
ก็เอื้อยน้องก็บ่มีปัญหาเดะแต่ว่าคอยฮักแพงน้องหั้นนะเพราะว่าแบบส่วนมากเขามาก็อยากลงไม้ลงมือหั้นนะแบบทะเลาะเวลาแบบผิดเลวกันหั้นนะ
อืม อื ม ผิดเร็วกันส่วนหลายสิลงไม้ลงมือกัน
แม่น แบบหึงหวงหั้นนะแบบบางทีอะเอื้อยน้องบ่โอเคกับกันนี่หั้นนะ
โดยโดย
เอื้อยน้องก็บอกให้เลิกแล้วแหละ
เออ
เพราะว่าเพิ่นให้กันเนาะถามว่าเราก็ผ่านหลายๆอย่างมาเนาะยังให้มาเจอจุดๆแบบนี้อีกก็บ่ไหวคือกันหั้นนะ
โดยโดย
ก็แบบพาเฮ็ดพาสร้างพาหาแบบเฮ็ดจั่งใดหาเงินเข้าเรือนเข้าซานให้ลูกให้เมียบ่ผิดบ่เถียงกันมันก็โอเคหั้นนะ
อืมก็คือว่า
แม่นบ่
แม่น
ไปกันได้เนาะ
โดย
สร้างครอบสร้างครัวก็คือว่ามีความสุขเนาะ
แม่น
อื
บางคนก็บางทีก็ว่าว่าบ่กล้าคุยกับเจ้าบ่กล้าลมกับเจ้า
ม อืม
บ่แม่นดอกบางทีก็คนถ้าคนสิอันนี้แล้วมันก็บ่ขนาดนั้นน่ะเนาะ
อืม ที่คนที่เฮามักฮักบางทีมันก็อาจสิบ่ได้คุยปานนั้นแม่นบ่
แม่น
ที่คุยกันแค่น้อยหนึ่งก็เข้าใจกันแล้วแม่นบ่ <laughs> อาโดย
เข้าใจกันแล้ว แบบให้เกียรติกันและกันจั่งซี้นะคือว่าไปอยู่ข้างนอกหรือไปอยู่ต่อหน้าหมู่คู่จั่งซี้นะ
อืมๆ ก็คือว่าเว้าให้เกียรติกัน
แม่นให้เกียรติกัน
โดยโดยโดย อ๋อแบบพี่น้องแล้วบัดนี้คือทางสมมุติว่ามี FC หรือว่าผู้บ่าวมักฮักเจ้านี่ทางติดต่อเจ้าพร้อมแจกอยู่บ่
แชตได้ทางเฟซทาง
แจกได้บ่
LINE ก็ได้
เอาเป็นหน้าไมค์
ขอไปหลัง ไมค์
เอาหลังไมค์เออโดยโดย
<laughs>
สะดวกให้ทางหลังไมค์เนาะ
เลย
โดยก็บ่ว่ากันแพ่พี่น้องถ้า FC คนใดเบิ่งในช่องหรือว่ามักฮักเนาะอยากโอ้อยากลมทั้ง
อือฮึ
สาวนี่สาวนางบ่
น้อย
สาวน้อย
น้อย
เดี๋ยวสิเปลี่ยนชื่อก็ได้
น้อย
เปลี่ยนชื่อเลยเด้อ สาวนางเนาะ
เด้อเอ้ย
สาวน้อยโอ้ย
สาวน้อย สาวน้อยเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ
สาวไล่เริ่ม
เออเริ่ม
ลงแล้วได้บัดนี้
ลงแล้วเพราะว่าเจอคนงามแล้วมันตื่นเต้น
แม่น
เลย
อ่า เออจ้าจะได้ก็ต้องมาติดต่อมาเดี๋ยวเฮาก็สิเอาให้ทางหลังไมค์เนาะเพราะว่าเฮาก็บ่สะดวกแจกทางหน้าไมค์แม่นบ่ เพราะว่าเฮาก็บ่อยากให้แบบว่าคันเฮาแจกหน้าไมค์นี่อาจจะมี
อืม
คนแบบว่าคิดบ่ดีกับเฮาจั่งซี้ก็อาจจะ
บ่ดีก็หลายเด้หลาย
โทรมาหยอกมาใยหรือว่าเว้าแนวบ่ดีเนาะ โดยเอาให้พี่น้องเอ้ย ก็คือเว้าหั้นแหละเนาะแต่เฮาก็
โดย
ถือว่ารบกวนเฮาก็ถือว่าหลายนาทีเติบแล้ว
โดย
เฮาก็สิได้เดินทางกลับเมือแล้วก็สิจบคลิปเนาะ
โดย
เออเฮาก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสิเข้ามาอัปเดตอีกเนาะถ้ายังบ่ทันได้ลงไปไทยก็ได้แม่พี่น้องเอ้ย
โทรมาก็ได้แชตถามก็ได้
โดยแชตถามเอาเนาะโดยว่าจะจังไดเฮาจะได้เดินทางกลับเนาะโดยสบายดีเด้
โดยสบายด
อ โดี ย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ว่าแม่น้องปามี่ได้โอ้ได้ลมกับน้องเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ว่าเป็นสาวแม่ฮ้างลูกหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ว่าเปิดใจประมาณนี้เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่มีคนโอ้คนลมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิลมๆแหน่ ก็เลยแบบเอ้า ไปทางใดก็อยาก ขี้ฝุ่นอู้ๆแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาก็ได้ โอเคบ่เว้าหลายยายห่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามแหน่เด้อเนาะ แม่น้องปามี่ก็ ยังบ่ทันเก่งปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคแม่น้องปามี่ก็บ่เว้าหลายยายห่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อแม่น้องปามี่ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี